Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ วันอาทิตย์ชวนเที่ยวเนปาล ในบรรยากาศสบายๆ ชมความสวยงามของเทือกเขาหิมาลัย เดินเล่นในเมืองแบบ slow life ที่โพคลา ชมศิลปะสิ่งปลูกสร้างแบบฮินดูที่แปลกตาที่กาฐมาณฑุ ทิ้งท้ายด้วยการเก็บตกภาพประทับใจกับงานแฟนซีซอฟต์พาวเวอร์ในทริปล่องแม่น้ำดานูบ ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ พบกับ Top of the World นะครับ วันนี้วันอาทิตย์เราเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดถึงทริปดานูบไปเรียบร้อยแล้วเราก็มีของที่เอามาจากทริปดานูบเอามาแจกให้คุณผู้ชมอันแรกเนี่ย ไข่ผมเองครับ ซื้อมาจากดานูบนะครับ ก็ตอนที่เราไปเที่ยวที่ออสเตรีย
คือปกติเนี่ยคุณกนกเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าสองข้างสองสีของคุณวิทยเยนเนี่ยเป็นไข่สองข้างสองสี
แถมยังขนาดไม่เท่ากันอีก <laughs> ไข่ไข่ลูกสีน้ำเงินนี่ดู
แล้วจะมาแจกด้วยนะ
จะเล็กกว่าไข่ลูกสีน้ำตาลนะ
อ้าวแจก
อ่าก็คือเราจะแจกไข่สองใบนี้ให้คุณผู้ชมคนละหนึ่งใบ
ครับ
นะครับไม่ให้คู่นะครับ ไข่เรามีแค่สองใบเราให้คนละใบ
เป็นไข่อีสเตอร์ซึ่งซื้อมาจากพระราชวังเชิญบุญในเวียนนานะครับในออสเตรีย
ออส ออสเตรียนะครับ
อันนี้ import ในนี้ของนอกอ่า
อ่าเราหิ้วเข้ามาเลยนะครับ เอาเข้ามาแจกคุณผู้ชมนะครับ กติกาในการร่วมเล่นยกไข่เล่นก่อน กติกาในการร่วมเล่นเนี่ยนะครับ ก็คือว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งมาแคปหน้าจอของ YouTube ของเรานะครับ
ฮะ
ให้เห็นว่าคุณผู้ชม subscribe YouTube ของ Around the World แล้วตาม YouTube ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้า
ครับ
นะครับ แล้วก็เอาภาพที่คุณผู้ชมแคปเนี่ยมาใส่ที่ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็ แจ้งมานะครับว่าร่วมร่วมสนุกเพื่อเอาไข่ แต่นอกจากไข่แล้วเมื่อวานนี้เราคุยกันเล่นๆเรื่องถุง เราก็เลยเอาถุงที่ได้มาจาก
พิพิธภัณฑ์
ที่รื้อ
พระราชวังเบลเวแดร์
ครับมา
นะฮะมามอบให้ท่านอีกหนึ่งใบนะฮะสำหรับท่านที่ต้องการนะอันนี้เป็นถุงที่แบบว่าถือกันเกลอเลยถ้าใครไปที่มิวเซียม
อีกหนึ่งใบนะครับ ใช่ ใช่ คือเวลาไปซื้อของที่ระลึกตอนผมซื้อของ ที่ระลึกที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยก็ไม่นึกว่าถุงที่ได้มันจะสวยอย่างนี้นะครับ ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยผมจะ <coughs> แยกของที่ซื้อเป็น สามสี่ กอง เพื่อที่ว่าจะได้ได้ถุง สามสี่ ใบปรากฏว่าเขาเอาถุงใบเดียวใส่ผมผมซื้อเสื้อยืดสามตัวมั้งก็เอามาใส่สามตัวซื้อถ้าผมรู้ตั้งแต่แรกผมก็จะให้เขาแยกถุงเป็น <laughs> เสื้อยืดถุงละตัวถุงละตัวจะได้เอามาแจกคุณผู้ชมได้เยอะขึ้นนี่เอามาใบเดียวแล้วอุตส่าห์เก็บมาอย่างดีในกระเป๋าไม่ให้ยับนะครับ แต่ว่าก็เสียสละให้คุณผู้ชม ถ้าเกิดอยากได้อยากจะได้ถุงใบนี้นะครับ ก็ร่วมเล่นกติกาเดียวกัน แต่เขียนบอกเรานิดนึงว่าอยากได้ถุงหรืออยากได้ไข่นะครับ ถ้าจะถ้าอยากได้ถุงอาจจะมีคนอยากได้ถุงน้อยก็อยากได้ไข่ ซึ่งมันเกี่ยวพันกันไหมเนี่ยถุงกับไข่เนี่ยนะครับก็เป็น
ครับ ทีนี้เออ
สองอย่างที่มาจากดานูบเอามาฝากคุณผู้ชมครับ
ครับ ทีนี้เรามาแนะนำทริปท่องเที่ยวนะฮะอันนี้จะขายของละ
ขายทัวร์ขายทัวร์ไม่ใช่ขายของ
ขายทัวร์ขายทัวร์ เอาเนปาลก่อนไหม
ไปเนปาลก่อนเลยพี่ที่เกิงไปอินเดียกับเนปาลคราวที่แล้วติดใจกลับมาบอกให้ผมจัดทริปเนปาลเลย
ใช่เพราะว่าอย่างนี้ฮะก็คือว่า กระแสของคนที่อยากจะเห็นเทือกเขาหิมาลัยเนี่ย มันสูงมากนะโดยยิ่งกลุ่มคนที่แบบไม่สามารถที่จะไป ใช้ชีวิตในการเดินเขาได้ปีนเขาได้เนี่ยแต่อยากแค่ว่ามองให้เห็นสวยๆซึ่งการไปที่กาฐมาณฑุที่เนปาลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเราขึ้นไปพักบนภูเขาสูงซึ่งมองเห็นเทือกเขาหิมาลัย
ซึ่งยอดเขาของเขาคือเอเวอเรสต์ถูกไหมฮะ
ก็ยาวไปเลยนะ
ครับ
ยอดเขามันหลายยอดแต่ผมจำไม่ได้ว่ายอดที่เราไปเห็นเนี่ยอยู่ตรงกาฐมาณฑุคืออะไรแต่ว่า มันมีเมืองที่มีชื่อว่าโพคราเนี่ย นะฮะอีกเมืองหนึ่งนะซึ่งเป็นเมืองที่เขาเรียกว่ามันเป็นเมืองที่ อยู่ติดกับเชิงเขาหิมาลัยเลย
ครับ
แล้วก็กลายเป็นเมืองที่มีความนิยมเป็นอันดับสองรองจากกาฐมาณฑุเนี่ยเป็นเมืองใหญ่อันดับสองแล้วก็เป็นเมืองเหมือนเหมือนเชียงใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
ไปดูดอยสุเทพไปเชียงใหม่นี่นะแต่ที่นี่ เป็นเมืองที่มีตากอากาศ เป็นเมืองที่มีประชากรอันดับสองของเนปาลแล้วก็มองเห็นยอดเขาแอนนาปุระ
ครับ
ซึ่งเป็นยอดเขาสูงหนึ่งในแปด ของเทือกเขาหิมาลัย และแอนนาปุระเนี่ยถ้าหากว่าท่านเป็นนักดูหนังนะ <laughs> มันเป็นชื่อบริษัทผลิตหนัง ที่ทำหนังระดับออสการ์มาแล้วนะเอ่อเอ่อผมตอนเห็นตอนแรกผมเห็นทำไมไอ้บริษัทนี้มันชื่อแปลกๆว่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่ามันคือหนึ่งในยอดเขา ของหิมาลัย แล้วถ้าเราไปเมือง โพคราเนี่ย เราก็จะเห็นยอดเขานี้ซึ่งเราเลือกเดือนที่อากาศเนี่ยมองเห็นหิมาลัยเนี่ย ได้ดีที่สุดก็คือเดือนตุลาคม
ครับ
ต่อไปจนถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราจะออกเดินทางวันที่สิบถึงสิบสี่ตุลาคมนะฮะ
ครับ
อันนี้ไปโดยการบินไทยไปลงที่กาฐมาณฑุ ไปกาฐมาณฑุปั๊บเนี่ยบินไปที่ ภูเขา
โพคารา
อ่าเป็นเมืองโพคาราเพื่อมองเพื่อเพื่อพักผ่อนอยู่เชิงเขาหิมาลัยแล้วที่นั่นเนี่ยเขามีทะเลสาบ
อืม
เขามีกิจกรรมล่องเรือเขามีกิจกรรมนั่งกระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยอยู่ภายใต้อ้อมกอด <laughs> ของภูเขาหิมาลัย
ฮิมาลัย ครับ
อ้อมกอดหิมาลัยแล้วก็สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ แนะนำเลยนะทริปนี้จะเห็นความงดงามเพราะว่าบริเวณนั้นมันจะมีสามทะเลสาบ ก็นึกถึงอย่างทะเลสาบที่อยู่รอบภูเขาไฟฟูจินะ
ครับ
เวลาน้ำมันสะท้อนลงมามันก็สวยแต่ที่เนี่ยเขาก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งกิจกรรมเบาๆสำหรับลูกค้าอย่างพวกเรานะที่มีอาจจะสูงวัยหน่อยไป
ครับ ครับ
พักผ่อน slow life นะ
slow life หน่อย ครับ
แล้วก็โรงแรมเนี่ยเราก็เลือกโรงแรมอย่างดีอยู่แล้วนะครับพักที่นั่นเนี่ยสองคืน
ครับ
นะฮะที่เมืองเนี่ยสองคืนชื่นชมความงามของ หิมาลัยในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาว ซึ่งแน่นอนเห็นทั้งความเขียวขจีเห็นทั้งหิมะด้วย แล้วก็มองเห็นยอดเขาที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งเพราะบอกว่าแอนนาปุระเนี่ยแอนนาปุระเนี่ยแปลว่า เทพเจ้าแห่งเกษตรสมบูรณ์แห่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์เป็นภาษาสันสกฤตนะฮะก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหารการกิน
อืม
เราก็จะได้ไปชมที่นั่น ออกจากการชมธรรมชาติสองวัน เราบินกลับมาที่กาฐมาณฑุ ทีเนี้ยมาชมความงดงามของศิลปะของเนปาลก็คือแบบฮินดู ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่า ฮินดูเนี่ย ไปดูที่เนปาลเนี่ย
ครับ
ก็ไม่แพ้ไปดูที่อินเดีย
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเราก็จะได้ไปชมพระราชวังต่างๆ ไปดูจัตุรัสที่มันเคยโดนแผ่นดินไหว แล้วก็กำแพงเนี่ยอยู่ในหนังของคีนูรีฟเรื่อง Little Buddha
ครับ
สวยมากนะฮะอยู่สองวันในเนปาลแล้วก็ไปช้อปปิ้ง
ครับ
กาฐมาณฑุ ในยุคนี้เนี่ยมันต่างจากที่ผมเคยไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว คือมันสะอาดมากเป็นระเบียบสนามบินใหม่ดีมาก
ครับ
นะไปกาฐมาณฑุคราวนี้เนี่ยนะเหมือนไปเที่ยวเมืองที่มันพัฒนาไปผิดหูผิดตา เพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเราเลยมั่นใจว่าการจัดทำทริป ห้า วัน สี่ คืน
ครับ
บินโดยการบินไทยไปลงที่กาฐมาณฑุบินไปกลับเนี่ยจะทำให้ทุกท่านเนี่ยพึงพอใจทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และก็อาหารการกินในเนปาล
เพราะทริปนี้เนี่ยก็จะเป็นทริปที่เจาะลึกเนปาลโดยเฉพาะ คือปกติเนปาลมักจะไปถูกพ่วงกับอินเดียถูกพ่วงกับประเทศอื่นๆ
ใช่ฮะ ครับ
แต่ว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เราไปเที่ยวเนปาลประเทศเดียวเลยนะครับแล้วก็ไปใช้เวลาอยู่ในเนปาลอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติสวยๆ
อืม
แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมสวยๆในประเทศเนปาลนะครับผม
ครับ ผมชอบใจตอนที่เราไปเดินช้อปปิ้งนะ ผมไปซื้อผ้า แล้วผมก็มีเพื่อนฝากภาพที่บอกอยากได้ผ้าแบบนี้ คนขายเนี่ย เห็นอะไรบอกผ้าแบบเนี้ย ลายนี้ไปซื้อข้างทาง <laughs> เขาบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ในไม่ใช่แบบที่เขาขายเขาขายพรีเมียม แล้วเขาก็ดูนะ ภาพที่เพื่อนผมส่งมาหลายภาพนะเขาบอกว่าอันเนี้ยของเขาอันเนี้ยเขาเคยขายคือคือผมมีความรู้สึกว่า คนขายอ่ะดีตรงที่ว่า อันนี้ต้องไปซื้อทางอื่น แต่ถ้าแบบนี้เขามีแต่เป็นรุ่นเก่าแต่เขาเอามาให้ดู
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้นะ เวลาไปซื้อของ แบบนี้ในเมืองที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยเนี่ยถ้าเราเจอคนขายแบบนี้ มันก็ทำให้เราสบายใจ
เขาก็จะแนะนำได้ว่า
แล้วเขาก็พูดจริง
ครับ
คือพอเดินออกจากตรงนั้นมาเนี่ยไปอีกแหล่งหนึ่งเนี่ย จะเห็นสินค้าที่เขาบอกว่าเป็นสินค้า แบบเอ่อถ้าเป็นภาษาไทยก็คือว่า street street art เหรอ
เหมือนกับที่เราป่าพูดถึงกางเกงช้างกางเกงช้างเยอะๆแล้วไปเจอกางเกงช้างแบบที่เป็น
เออ
made in China แต่ว่าเป็นกางเกงช้างที่ไม่ได้เป็นต้นฉบับแท้ๆของไทยนะครับอันนี้ก็คือเนปาลเป็นเนปาลเหมือนกันแต่เป็นกางเกงเนเป็นผ้าเนปาลแบบที่
อ่า อ่าอ่า ใช่ ฮะ
แบบเป็นผ้าโหลอะแต่อันหนึ่งก็จะเป็นผ้าแบบมีระดับหน่อย
อ่า ครับแล้วบางคนนะฝากผมซื้อเป็นหลาเลยนะ
นะครับ
บอกเจ้าไปทำไมจะไปตัดเสื้อ แล้วจะหาเดี๋ยวบอกเขาเขาไม่รู้เขาเปิดดูเนี่ยไปเจออยู่ในเอ่อวงเวียนที่อยู่รอบเจดีเนี่ยเป็นร้านขายผ้าเป็นหลาๆเลยนะ
ครับ
ไอ้เราก็ไม่เคยรู้แบบอ๋อมิน่าล่ะคนตัดผ้าคนทำผ้าก็ถึงจะรู้ว่าอันนี้แบบภูฏานอันนี้แบบทิเบตอันนี้แบบ
อืม
มา
ครับ
มันก็สำหรับสุภาพสตรีที่จะไปหรือว่าคุณสุภาพบุรุษที่อยากจะได้ลายเสื้อ
ครับ
ที่ดูแล้วเนี่ยมันมันอินเตอร์แต่ว่ามันมีลายของพื้นที่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ไปที่เนี่ยก็สามารถ
ครับ
นะอันนี้ก็
ครับ
สิบถึงสิบสี่ ตุลาคม
ครับไปเที่ยวกันนะครับช่วงนั้นอากาศที่เนปาลกำลังสบายเพราะว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงที่เนปาลก็จะสวยงามนะครับ
ครับ
ไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วอากาศก็เย็นสบายนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าจะกลับมาชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวเซาท์แอฟริกากันครับ
เซาท์แอฟริกาครับ
ที่อุทยานแห่งชาติแถวนั้นเนี่ยนะครับคือเราจะมีโอกาสที่จะนั่งรถแบบที่รถจี๊ปแบบที่ไปดูสัตว์อะรถจี๊ปแบบที่มันเปิดข้างสามารถ
อืม ครับ รถซาฟารี
จะเออเรา
เหมือนซาฟารีเวิลด์
เหมือนเหมือนเราไปนั่งอยู่ในกรงแล้วเอารถขับเข้าไปให้สัตว์ดูเรา คือไม่เหมือนเราไปดูสัตว์เพราะให้สัตว์ดูเราแต่ว่ามันก็จะมีช่องด้านข้างที่เปิดให้เราสามารถจะยื่นกล้องยื่นซูมออกไปส่องสัตว์ถ่ายรูปสัตว์สวยๆได้
<laughs> ต้องใส่ชุดแบบลูกเสือไหม
ต้องผมว่าใส่ชุดเหมือนนั่นดีกว่าเหมือนอินเดียนาโจนดีกว่าจะเหมาะกว่าไหมนะครับ
<laughs> เออ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทั้งด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ในวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้เกริ่นไปถึงทริปที่ไปเที่ยวดานูบมานะครับก่อนที่จะพาไปเที่ยวแอฟริกาใต้เนี่ยมีภาพบรรยากาศของงานวันที่วันนั้นเนี่ยเราเป็นธีมแบบไทยๆคือเราเราเอาอาหารไทยไปทำในเรือด้วยเพราะเราเช่าเหมาเรือสำราญทั้งลำเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าไปในครัวแล้วทำอาหารไทยออกมาให้คุณผู้ชมทานได้ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็วันนั้นเราขอความร่วมมือว่าให้แต่งชุดธีมแบบไทยๆ
อืม ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เราใช้ธีม
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
กางเกงช้างเต็มเลย
มา ใช่ก็มีทั้งเกงช้างมีทั้งชุดไทยมีทั้งชุดไทยสมัยอยุธยาชุดไทยสมัยรัตนโกสินทร์ชุดไทยที่สมัยรัชกาลที่หกซึ่งเริ่มมีผ้าลูกไม้มาจากยุโรปเข้ามา
แล้วก็โจงกระเบนแล้วก็ใส่เสื้อสูท
ใช่ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากแต่ว่าสิ่งที่ผมดีใจมากคือว่าวันนั้นเนี่ยพอเปิดประตูห้องจากห้องพักของผมมานะแล้วเห็นว่าแบบท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ไปร่วมทัวร์กับเราเนี่ยทุกคนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วให้ความร่วมมือกับธีมของงานเต็มที่เลยคือวันนั้นเนี่ยเลยเรียกได้ว่าจริงๆว่าพูดแล้วยังขนลุกเลยว่าดีใจที่เอ่อเรียกได้ว่า
ครับ ฮะ
เกือบทุกคนเนี่ยให้การมีส่วนร่วมกับเราอย่างเต็มที่ในการที่จะใส่อะไรที่เป็นของไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ย
ครับ มีคุณหมอท่านหนึ่งนะใส่กางเกงช้างและเสื้อช้าง
มาบ้าง ใช่นะครับเราก็จะมีแบบมีบรรยากาศสนุกสนุกกันนะครับคุณผู้ชมลองดูภาพแล้วก็ลองฟังเสียงบรรยากาศดูสักครู่นะครับ
เออ ครับ
ชุดไทยอ่ะดิฉันว่ายังไงก็ไม่เชย คนไทยใส่ชุดไทยยังไงก็ดูดี ปีนี้เห็นว่าไหวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลายช้างมันมีเสื้อด้วยแล้วเหรอ
นะครับก็เป็นบรรยากาศของวันนั้นที่สนุกมาก เพราะว่าเราก็ทุกคนก็มาร่วมสนุกแล้วก็มีการประกวดกันด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วพอทุกคนให้ร่วมมือคืออย่างที่บอกว่าพอเช่าเหมาเรือสำราญทั้งลำเนี่ยความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับว่ามันสามารถที่จะเพิ่มกิจกรรมต่างๆเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้าเราไปทริปที่เช่าเหมาเรือสำราญหรือไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้อีกเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วยังไม่เคยไปเที่ยวกับเราเนี่ยลองมาดูแล้วจะรู้ว่าไปกับ
ครับ ครับ
Around the World เนี่ยมันสนุกกว่ายังไงโดยเฉพาะไปกับคนคอเดียวกันกับ
ครับ
Around the World เนี่ยมันก็จะ ให้ความรู้สึกสนุกกับมันไม่อึดอัดกับการที่จะพูดคุยแล้วก็จะสามารถคุยกันได้ในทุกเรื่องนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของจากแม่น้ำดานูบควันหลงจากแม่น้ำดานูบนะครับ
ครับ ทีนี้จะไปแอฟริกา
อ่าเชิญชวนไปเที่ยวแอฟริกา
เซาท์แอฟริกา
นะครับเรามีโปรแกรม South Africa ที่จริงเนี่ย <coughs> ก่อนหน้านี้ก็เคยได้เกริ่นกับลูกค้าทัวร์ของเราหลายท่านแล้วว่าเราจะบินไปเที่ยว South Africa กันนะแต่ว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือเดิมเนี่ยเราจะบินไปโดย Singapore Airlines แล้วก็ไปเที่ยว South Africa
อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าพอศึกษาเส้นทางดูเรื่องของสายการบินดูเรื่องจำนวนที่นั่งและความต้องการเพราะลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่อยากจะบินชั้นธุรกิจแล้วส่วนใหญ่ก็อยากจะบินแบบที่ใช้เวลาสั้นๆสั้นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอมาเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเราก็เลยเลือกว่าบินโดยใช้
ครับ
Emirates เนี่ยน่าจะดีที่สุดเพราะหนึ่งก็คือว่า
อืม
Emirates Air เนี่ยเขามีที่นั่งชั้นธุรกิจเนี่ยเยอะกว่าคนอื่นๆอย่าง Airbus สามแปดศูนย์เขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชั้นธุรกิจเนี่ยเกือบทั้งฟลอร์เลยเกือบทั้งชั้นชั้นบนเกือบทั้งชั้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือก
อืม
Emirates แล้ว Emirates เนี่ยเวลาบินไประยะเวลาในการเดินทางเนี่ยก็จะสั้นกว่าเพราะเราบินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่ดูไบ
ครับ
แล้วจากดูไบเนี่ยเราบินตรงจากดูไบเนี่ยไปยังจุดหมายปลายทางเลยซึ่งจุดหมายปลายทางของเราเมืองแรกที่จะไปในเซาท์แอฟริกาเนี่ยเราจะบินเข้าไปโจฮันเนสเบิร์ก
อืม
นะครับแต่ว่าเวลาออกเนี่ยเราจะออกจากเมืองเคปทาวน์เพราะเวลาเข้าออกต่างเมืองกันเนี่ยมันก็จะ หาสายการบินที่เข้าออกต่างเมืองกันเนี่ยยาก
ครับ
คือต้องเป็นสายการบินที่บินทั้งสองเมืองนี้ด้วยกัน ซึ่งพอเทียบกันดูแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเราบินด้วย Emirates ดีกว่า แล้วก็บินด้วย Emirates เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นการบินที่ค่อนข้างไกล ทริปนี้เนี่ยเราก็เลยจะใช้เป็น business class ทั้งหมด เหมือนกับตอนที่เราจัดอียิปต์ก็เป็นราคาที่เราเสนอเนี่ยเป็นราคาที่รวมขาไปและกลับจากกรุงเทพไปจุดหมายปลายทางเนี่ยโดยชั้นธุรกิจทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าบางท่านบอกเอ้ยอยากจะบินชั้นประหยัดเนี่ยก็สามารถเช็คราคาชั้นประหยัดได้ แต่ราคาที่เราประกาศ กับ South Africa เนี่ยจะเป็นราคาของเที่ยวบินชั้นธุรกิจนะครับ
ครับ
โดยครั้งนี้เนี่ยพอเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ชมสวนซาฟารีสวยๆเนี่ยที่อยู่ละแวกใกล้ๆเมืองโจฮันเนสเบิร์กเนี่ยสองสามซาฟารีที่อุทยานแห่งชาติแถวนั้นเนี่ยนะครับคือเราจะมีโอกาสที่จะนั่งรถแบบที่รถจี๊ปแบบที่ไปดูสัตว์อะรถจี๊ปแบบที่มันเปิดข้างสามารถ
อืม ครับ รถซาฟารี
จะเออเรา
เหมือนซาฟารีเวิลด์
เหมือนเหมือนเราไปนั่งอยู่ในกรงแล้วเอารถขับเข้าไปให้สัตว์ดูเรา คือไม่เหมือนเราไปดูสัตว์เพราะให้สัตว์ดูเรา แต่ว่ามันก็จะมีช่องด้านข้างที่เปิดให้เราสามารถจะยื่นกล้องยื่นซูมออกไปส่องสัตว์ถ่ายรูปสัตว์สวยๆได้
ต้องใส่ชุดแบบลูกเสือไหม
ต้องผมว่าใส่ชุดเหมือนนั่นดีกว่า เหมือนอินเดียนาโจนดีกว่า จะเหมาะกว่าไหมนะครับ
<laughs> เออ
แล้วก็ในทริปเนี่ยเราก็จะจ้างนายพรานซึ่งเป็นคนที่นำทางเราก็สามารถชี้แนะวิธีการส่องสัตว์ได้อย่างดีเนี่ยไปร่วมส่องสัตว์กับเรา
อ่า ครับ
แต่ว่าบางคนบอกว่าไม่ได้อยากส่องสัตว์มากเพราะคือทริปนี้เนี่ยอาจจะต่างคนอื่นๆที่ว่าเราส่องสัตว์เนี่ยเพียงแค่ประมาณ สอง วันที่อุทยานแห่งชาติพิลาเนสเบิร์กไปส่องสัตว์ที่นั่นที่นี่
อืม
สองสาม ที่นะครับแล้วก็มีการขึ้นบอลลูนไปส่องสัตว์จากบนบอลลูนด้วย อันนี้ก็จะต่างจากคนอื่น
อ่า
เพราะว่าพอขึ้นบอลลูนแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเห็นการเดินทางของสัตว์แล้วก็เห็นทิวทัศน์ของอุทยานแห่งชาติของทุ่งหญ้าของป่าของน้ำได้แบบสุดลูกหูลูกตาจากบนบอลลูน
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะรวมค่าขึ้นบอลลูนชมธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติที่พิลาเนสเบิร์กเข้าไปด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เราก็จะมีไปเที่ยวตามเมืองใหญ่ๆ อย่างเมืองพริทอเรีย ซึ่งเมืองพริทอเรียเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญหนึ่งในสามของเซาท์แอฟริกานะครับ เพราะว่าแอฟริกาเนี่ยเขามีเมืองหลวง
อืม
แบ่งเป็นสามเมืองเลยนะพี่เกิ
โอ้
คือเขาจะมีเมืองอย่างเมืองโจฮันเนสเบิร์กเนี่ยก็จะเป็นเมืองทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
เมืองเคปทาวน์เนี่ยเป็นเมืองหลวงของฝ่ายบริหาร แต่ว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยจะเป็นเมืองพริทอเรีย เพราะเขาก็จะกระจายในเรื่องของอำนาจออกไปอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์หนึ่งของทริปนี้เนี่ยก็คือว่าเราจะไปดูแหลมกู๊ดโฮปที่เราเคยพูดถึงอยู่แล้วว่าแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยเป็นจุดที่ตามชื่อเลยว่าคนที่จะในอดีตจะล่องเรือไปยุโรปได้เนี่ยจะต้องมีความหวังอันสูงส่งอ่ะ
อืม ครับกูดโฮปพอไปถึงแล้วก็ถือว่าโชคดี
ที่จะต้องมี กู๊ดโฮปที่จะผ่านแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยไปให้ได้ ผ่าคลื่นลมไปได้แต่เราไปแหลมกูดโฮปเนี่ยเพื่อที่เราจะไปชมฝูงเพนกวินนะครับที่มีแบบเป็นพันๆตัวที่บริเวณเมืองไซมอนทาวน์ที่แหลมกูดโฮปเนี่ยเขาบอกเป็นเพนกวินสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์สามารถพบเห็นได้ที่นี่เนี่ยเขาเดินเคลื่อนย้ายกันเนี่ยเป็นพันๆตัว
ผมจะบอกนะตราบใดที่มีสัตว์ชนิดใดก็ตามนะเป็นที่ต้องการของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริโภคหรือการชมนะจะไม่มีวันสูญพันธุ์
เขาจะอนุรักษ์เอาไว้
เขาจะอนุรักษ์นะคือผมเชื่อเลยว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยที่มันสูญพันธุ์ไปเนี่ยมันอาจจะมีหลายสาเหตุแต่สาเหตุหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันไม่มีคุณค่าในทางเศรษฐกิจ
ครับ
อันเนี้ยใช่เลย
เขาต้องอนุรักษ์เอาไว้
หรือแม้กระทั่งว่าไดโนเสาร์เนี่ยตอนนี้ทุกคนพยายามที่ทำให้เขาฟื้นขึ้นมาเพราะอะไรมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมาก
นะฮะ แล้วก็มาฟื้นมาครองโลกเป็น
โอ้โหถ้าฟื้นขึ้น
เหมือน Jurassic World ล่ะ
มานะ มันถ้าหรือแม้กระทั่งที่เขาไปโคลนนิ่งอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยทุนนิยม
ครับ แล้วทริปนี้เนี่ยนะครับก็จะเดินทางในช่วงเวลาที่อากาศสบายบางคนบอกว่าไปแอฟริกาไปช่วงไหนดีจะบอกว่าเซาท์แอฟริกาเนื่องจากมันอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรลงไปฤดูกาลมันจะกลับตรงข้ามกับกับพวกเราซึ่งอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรเพราะฉะนั้นเนี่ยไปช่วงเดือนกันยายนอากาศก็จะเย็นกำลังสบายๆนะครับก็เชิญชวนนะครับออกเดินทางวันที่สี่ถึงสิบสองเดือนกันยายนปีนี้นะครับไปเที่ยวเซาท์แอฟริกากัน
ครับ ครับ
ที่นั่งทุกที่นั่งไปโดยสายการบิน Emirates เป็นที่นั่งแบบสบายๆ Business Class ไปทุกที่นะครับเชิญชวนกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายรายการเนี่ยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเพราะว่าอันนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของปีนี้แล้วที่จะได้ชมซากุระในประเทศญี่ปุ่นกับ
อืม
Around the World นะครับเราจัดไปในเส้นทางแปลกไม่เหมือนใครอย่างที่เรียนไปก็คือเราบินไปลงที่โตเกียว เราเที่ยวนั่งรถบัสลัดเลาะชายฝั่งทะเลฝั่งตะวันตกนะครับจากเมืองนิงาตะค่อยๆไล่ขึ้นไปจนกระทั่งถึงเมืองอากิตะแล้วก็ข้ามภูเขาฮาชิมันไตชมกำแพงหิมะสวยๆคืออยู่ข้างล่างเนี่ยได้เห็น ซากุระบานสะพรั่งเต็มที่แล้วพอขึ้นไปบนยอดเขาฮาชิมันไตเนี่ยจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลยพี่ตะเกิงจำกำแพงหิมะที่ฮาชิมันไตได้ไหม
จำได้ฮะ
มันจะสวยนะแล้วมันก็จะเย็น
ครับ มันเย็น
มันเย็นแล้วสวยแต่ว่ามันจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละ
คือคือพูดง่ายๆว่าถ้าไปหน้าหนาวเนี่ยนะแล้วไม่หนาวเนี่ยมันก็ไม่สนุกนะ
นะ
แล้วก็ฮาชิมันไตเนี่ยมันก็จะเป็นภูเขาที่แบบว่าสูงสูงกำแพงหิมะก็น่าจะประมาณเนี้ย
สูงประมาณอู้สูงกว่านี้สูงประมาณสัก
เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณนี้
มันจะไม่เหมือนแล้วมันจะมันจะเป็นกำแพงหิมะธรรมชาตินะครับ
อ่า แล้วก็อากาศเย็นลมเย็นให้เราแต่ว่าเย็นแบบว่าพอที่จะแบบสนุกอ่ะ
นะ เย็นแบบทนได้มันไม่ได้หนาวมากแล้วหิมะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหิมะที่มาจากฤดูหนาวแต่เราอยู่ในฤดูใบไม้ผลิก็คือพูดง่ายๆคือหิมะรอละลายนะครับแต่ว่ามันก็ยังสูงอยู่นะครับเวลาลงมาข้างล่างนี่ก็จะเห็นซากุระเนี่ยบานแล้วปีนี้เนี่ยไปในช่วงนี้นี่คิดว่าจะเห็นซากุระแบบเต็มที่มากๆเพราะปีนี้ซากุระบานช้ากว่าปกติเพราะฉะนั้นเราจะไล่เห็นซากุระบานตามการเดินทางของเราเลยเราไปถึง
อ่าทนได้ นะฮะ ครับ อืม ครับ
อากิตะเราก็จะเห็นซากุระบานที่อากิตะพอไปที่ฮาชิมันไต ลงมาที่ฮิโรเซกิก็จะเห็นซากุระบานที่ฮิโรเซกิ
ครับ
ทริปนี้เป็นทริปที่สวยงามครับแล้วก็จบทริปกันที่ซัปโปโรมีเวลาให้ช้อปปิ้งซื้อของสนุกสนานนอนพักกันที่ซัปโปโรอีกหนึ่งคืนนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดสนใจจะร่วมไปเดินทางไปกับเราต้องรีบตัดสินใจวันนี้เลยนะครับเพราะว่ามันใกล้จะเดินทางเต็มที่แล้วออกเดินทางวันที่สิบเก้าเมษายนนี้นะครับสำหรับ
ครับโทรศัพท์ได้
Top of the World วันนี้นะครับผมกับพี่ทะเกิงเนี่ยก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันสัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
ครับ
สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ